มาทำความรู้จักกับ enema หรือลูกสวนทวารในผู้ใหญ่กันนะคะ enema หรือลูกสวนทวารใช้สำหรับบรรเทาอาการท้องผูกหรืออาการถ่ายไม่ออก ประกอบด้วยตัวยาสำคัญคือโซเดียมคลอไรด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำเกลือค่ะ ขั้นตอนการใช้งานนะคะ ขั้นแรกล้างมือให้สะอาด จากนั้นเปิดฝาขวดออกก่อนค่ะ ให้นอนตะแคงนะคะ โดยให้ขาด้านบนงอขึ้นและขาด้านล่างเหยียดตรงค่ะ จากนั้นค่อยๆสอดปลายลูกสวนเข้าทวารหนัก โดยค่อยๆหมุนปลายลูกสวนเข้านะคะ ค่อยๆบีบขวดยาช้าๆจนน้ำยาไหลออกจนหมดขวดค่ะ จากนั้นนำลูกสวนออกขมิบทวารหนักทิ้งไว้ สองถึงสาม วินาที และนอนในท่าเดิมประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าจะทนไม่ไหวจึงลุกออกไปถ่ายอุจจาระค่ะ การถ่ายอุจจาระก่อนครบเวลาอาจทำให้ตัวยาสำคัญออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่นะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดหลังใช้งานค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ